ตอนที่สาม การเผชิญหน้ากับคนล่าสัตว์ ไม่กี่วันต่อมาต้นและตาลไปหาของป่าอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขาพบว่ามีคนล่าสัตว์มาตั้งกับดักมากมายในป่า ตาล ดูสิมีคนล่าสัตว์มาตั้งกับดักมากมาย ต้นพูดด้วยความกังวล ใช่ ต้น ตาลตอบ เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือสัตว์ในป่า ทั้งสองจึงตัดสินใจช่วยกันทำลายกับดักทั้งหมด พวกเขาเดินไปทุกที่ที่เห็นกับดักและทำลายมัน ต้น ฉันรู้สึกดีที่เราได้ช่วยเหลือสัตว์ในป่า ตาลพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่ ตาล ต้นตอบ เราทำสิ่งที่ถูกต้อง นายพรานที่ถือปืนและกำลังไปล่าสัตว์ในป่าคุณสามารถเห็นชายคนหนึ่ง ที่มีรูปร่างแข็งแรง และมีความชำนาญในงานล่าสัตว์ เขาสวมชุดล่าสัตว์ที่ทำจากวัสดุทาน และมีสีเขียวหรือสีน้ำตาล เพื่อช่วยให้เขาหลอมรวมกับบรรยากาศของป่าเสื้อผ้าของเขาอาจมีเข็มขัด และกระเป๋าหลายช่องเพื่อเก็บอุปกรณ์ล่าสัตว์และสิ่งของที่จำเป็น ในมือของนายพรานถือปืนล่าสัตว์ที่ดูแข็งแกร่ง และมีความแม่นยำปืนของเขามีลักษณะเป็นปืนไรเฟิลหรือปืนลูกซองขนาดใหญ่และออกแบบมาเพื่อใช้ล่าสัตว์ใหญ่ในป่านายพรานมีท่าทางมุ่งมั่น และระมัดระวังขณะเดินผ่านป่าที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หนาแน่นและเสียงของธรรมชาติ เขาต้องใช้ความระมัดระวังและประสบการณ์ในการเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบเพื่อไม่ให้เสียงดังเกินไปและไม่ให้สัตว์ตกใจ ต้นและตาลเผชิญหน้ากับคนล่าสัตว์ ระหว่างทางกลับบ้านพวกเขาได้พบกับคนล่าสัตว์ที่โกรธเคือง พวกเจ้าทำลายกับดักของข้า คนล่าสัตว์ขู่จะทำร้ายพวกเขา ทันใดนั้นเองแม่เสือที่พวกเขาเคยช่วยลูกเสือไว้ได้ปรากฏตัวขึ้น แม่เสือคำรามเสียงดังจนคนล่าสัตว์หนีไปด้วยความกลัว ใช่ ตาล ต้นตอบ เราได้รับการตอบแทนจากการทำความดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต้นและตาลได้เรียนรู้ว่าการทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้เราเป็นคนดีแต่ ยังได้รับการตอบแทนจากสิ่งที่เราทำด้วยแม้ว่าบางครั้งเราอาจไม่ได้รับผลลัพธ์ในทันทีแต่ความดีที่เราทำจะส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆในอนาคต โปรดติดตามตอนที่สี่